เลิกงานมาตีกระสูบกันครับ ใช้คัน UL สาย PE1 ครับ ไม่โดนด้วย มีตัวเล็กๆครับ น้ำท่วม ก็พอได้สนุก น้ำลงน่าตีปลาช่อนกัน กัดไปที น่าจะเป็นตัวเล็กครับ เรียบร้อยครับ กระสูบ สูบฉีด มากินใกล้เลย นี่ครับ กระสูบฉีดเจอ popper เข้าไป นี่ครับ ดอกเดียวอยู่ครับ หลุด ใจเย็น เมื่อวานมาดูหมายไปแล้ว นี่ครับ อยู่ นี่ กระสูบขีด กัดโหดซะด้วย นะ วันนี้เราก็ได้กดกล้องไว้ไหมเนี่ย นี่ครับ นะ ปลากระสูบ ไซส์ เนี่ย เกือบเท่าฝ่ามือ นะ เดี๋ยวเราจะ ปล่อยเข้าไปคืนสู่ธรรมชาติ ขอบคุณที่มานะครับขอบคุณที่มาให้เราได้สนุก ไป เรียบร้อย หนึ่งแต้มวันนี้ กัดดอกเดียวโดนเลย แสดงว่าฝูงเขาก็ต้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะ ข้อข้อป่ะ นั่น เอาแล้ว ไป ได้เวลากลับบ้าน ก็สำหรับวันนี้นะก็ได้ มาทดสอบคัน อาบูหมอรัมนะครับ เป็นคันเวท 4-12 นะครับก็ส่งเหยื่อได้ดีครับเหนียววันนี้ได้กระสูบมา1ตัวคู่กับรอกชิมาโน่แนนซี่เบอร์ 1000นะครับ ก็ถือว่าเนียนคุ้มค่าคุ้มราคาอันนี้มือสองนะครับ มือสองซึ่ง ดีมากๆเลยนะครับนะขอบคุณที่ น้าที่ขายให้นะครับนะเขายังไม่ทันได้ใช้เลยนะลดราคามา 50% คันสวยครับคุ้มราคานะสำหรับใครที่ กำลังตัดสินใจหาคัน UL คัน L ในการ ออกตีกระสูบการเดินนอนนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ราคาย่อมเยานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับช่วงนี้งานก็เยอะน้ำก็ท่วมก็จะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ออกบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับก็จะพยายาม หาผลงานให้ได้เยอะที่สุดนะครับให้ได้ดีที่สุดฝากติดตามด้วยนะครับนะช่อง ROCKERFISHING นะครับ ร็อกเลยครับวันนี้